เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆอีกแล้วนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ใกล้สนามบินขอนแก่นด้วยนะครับ เนื้อที่ถึง 135 ตารางวาผม ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 4 ด้านมีประตูให้ด้วยนะครับ ติดถนน 2 ด้านเลยนะครับผมตัวที่ดินล้อมรั้วกำแพงเรียบร้อยครับผม ที่ดินอยู่ใกล้กับหมู่บ้านศุภาลัยบีชนะครับ ติด we village นะครับผมหลังโรงแรมราชาวดีนะครับ ราคา 2,250,000 บาทนะครับผมสามารถมาดูที่ดินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ น้ำไฟก็หน้าที่ดินนี่เลยนะครับผม ติดถนน 2 ด้านนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย มีเพื่อนบ้านนะครับผมไม่เปี่ยวไม่ร้างนะครับ แต่ก็ไม่แออัดครับผมนะครับ เอกสารสิทธิ์ครบถ้วนนะครับ ใกล้กับหมู่บ้าน we village นะครับผมนะครับผมใกล้สถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายนะครับ ใกล้สนามบินด้วยนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ที่มีมานำเสนอทุกวัน